คุณผู้ชมคะบ้านห้วยฮีเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 26 กิโลเมตรนะคะ เมื่อ 20 ปีก่อนค่ะ ชาวปาเกอะญอที่นั่นได้เริ่มต้นจากการท่องเที่ยวโดยชุมชน ใช้วัฒนธรรมแล้วก็องค์ความรู้ในชุมชนของพวกเขานะคะ แล้วก็มีการสร้างเครือข่ายในพื้นที่เชื่อมโยงเส้นทางเดินป่ากับอีก 3 ชุมชนใกล้เคียง จนทุกวันนี้กลายเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว แล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ
หรือ หมู่บ้านบ้านห้วยฮี้นะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างว่ากลอคีนะครับเป็นชุมชนปาเกอะญอทั้งหมดเลย ที่หมู่บ้านห้วยฮี้ เขานับถือศาสนาคริสต์ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตของคนบ้านห้วยฮี้คือการทำไร่หมุนเวียน เป็นไร่ผสมผสานมีข้าวมีข้าวโพดมีหลากหลายอย่างที่อยู่ในหนึ่งไร่ ที่หมู่บ้านบ้านห้วยฮี้จะมีจุดเด่นๆคือการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับ
อันนี้กาแฟ พันธุ์อาราบิก้าที่เราปลูก
การท่องเที่ยวที่เด่นที่สุดของเราคือดอยปุยครับเป็นสถานที่ที่สูงที่สุดดอยที่สูงที่สุดในแม่ฮ่องสอนนะครับ มีแหล่งเรียนรู้หลายอย่างมากเลยนะครับอย่างเช่นกล้วยไม้อย่างเช่นธรรมชาติแล้วก็ป่าไม้ต่างๆนะครับ
ต้นนั้นคนย้อนเรียกว่าโลลา นี่พับที่เห็นเขาขายกันในตลาดเนี่ยแต่นี่เป็นพับป่า ที่โน่นที่เห็นเขียวๆนะฮะเป็นไร่หมุนเวียนของ หมู่บ้านห้วยฮีของเรานะครับ
นี่เป็นจุดสูงสุดของ ยอดดอยปุยบ้านห้วยฮีนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 1,731 เมตรครับ
ผมขอเชิญชวนทุกท่านที่อยากมาเที่ยวบ้านห้วยฮี้นะครับ อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิต อยากมาสัมผัส ภูมิปัญญาที่นี่ หรือว่ามาท่องเที่ยว หรือว่ามาชมบรรยากาศต่างๆ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ที่นี่เป็นหนึ่งใน 62 ชุมชนที่เคยได้รับรางวัลชุมชนดีเด่นทางด้านการท่องเที่ยวเมื่อปี 2550 ค่ะ โดยรางวัลนี้พิจารณาจากศักยภาพของชุมชน ในการพัฒนาบริหารและก็จัดการแหล่งท่องเที่ยว โดยทั้งหมดนี้คาดหวังว่าจะนำไปสู่การตระหนัก และการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม รวมถึงส่งเสริมเศรษฐกิจของท้องถิ่นด้วยค่ะ